สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยกลับมาพบกับสปอยนิยายคดีฆาตกรรมนะครับซึ่งเป็นบ้านวิกลคนประหลาด อี พี ที่ สาม แล้วนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่คอยติดตามกันในทุกๆ อี พี แล้วก็คนที่เข้ามาติดตามกันใหม่ด้วยนะครับซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเป็น อี พี ที่ สาม ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับบอกได้เลยว่ามันเข้มข้นสนุกทุกตอนเลยจริงๆนะจากที่ว่า อี พี ที่แล้วใช่ไหมครับที่อุเกสึเนี่ยเธอได้มีการลงบทความเกี่ยวกับบ้านวิกลหลังนั้นนะครับลงไปในอินเทอร์เน็ตแล้วปรากฏว่าเธอก็ได้รับรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างที่จะสืบเนื่องไปต่อในคดีนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและที่สำคัญเนี่ยใครที่ชอบก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนดูกันด้วยแล้วถ้าใครที่เข้ามาดูกันใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยดูมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะจน อี พี สาม อี พี นี้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้กด subscribe ก็มีนะช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับเรื่องราวในวันนี้จะสนุกแค่ไหนไปติดตามกันใน อี พี นี้ได้เลยครับอูเกสึนะครับเธอเนี่ยได้รับอีเมลฉบับหนึ่งนะครับจากหญิงปริศนาคนหนึ่งนะที่ชื่อว่ามิยาเอะยูกิเธออาศัยอยู่ที่ไซตามะนะแต่ว่าตัวของมิยาเอะยูกิคนนี้เนี่ยเธอนะครับบอกกับอุเกสึผ่านทางอีเมลนะคือทั้งสองคนเนี่ยมีการติดต่อกันผ่านทางอีเมลตัวมิยาเอะเนี่ยก็ได้บอกกับอุเกสึว่าเธอนะครับรู้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังเดียวกับที่เธอกำลังสงสัยอยู่และเธอเนี่ยมีเบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับคดีนี้จึงอยากจะขอนัดเจอกับตัวของอุเกสึนะครับเป็นการส่วนตัวเพื่อที่จะมาพูดคุยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันเพื่อที่จะมาบอกว่าคดีนี้เนี่ยมันมีอะไรกันแน่ซึ่งตัวอุเกสึนะครับที่ได้ติดต่อกับมิยาเอะเนี่ยก็ได้สงสัยว่าเอ๊ะมิยาเอะเธอรู้ได้ยังไงว่าอุเกสึเนี่ยหมายถึงบ้านหลังไหนเพราะว่าตอนเขียนบทความที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังใน อี พี ที่แล้วนะครับเธอไม่ได้มีการลงหรือเจาะจงว่าเป็นบ้านหลังไหนแต่ตัวมิยาเอะเนี่ยส่งอีเมลมาประมาณว่ารู้เลยว่ามันคือบ้านหลังไหนกันแน่และบอกด้วยว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยก็กลัวว่าคนแปลกหน้าคนนี้เป็นใครรู้เพียงแต่ชื่อกับที่อยู่เท่านั้นแต่เธอเนี่ยก็ยังสงสัยอยู่ดีเรื่องเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะครับจึงอดไม่ได้แล้วก็นัดเจอกันที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งในเมืองโตเกียวนะครับมิยาเอะเนี่ยเธอเป็นสาวผมสั้นนะครับใส่เสื้อเชิ้ตแบบสุภาพนะแล้วก็พกกระเป๋าใบใหญ่ที่เหมือนกับใส่อะไรบางอย่างมาด้วยโดยที่เธอน่าจะมีอายุประมาณยี่สิบกว่าๆเท่านั้นเองซึ่งอุเกสึเนี่ยก็พอได้เจอกับเธอนะครับไม่รอช้านะครับแล้วก็ถามมาตรงๆเลยว่ารู้เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นได้ยังไงมิยาเอะนะครับก็เลยบอกว่าสามีของเธอเนี่ยถูกฆ่าตายที่บ้านหลังนั้นอย่างแน่นอนโอ้โหคือมิยาเอะเปิดเรื่องมาถึงเนี่ยก็ได้เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆแล้วนะและเดี๋ยวต้องฟังกันต่อเลยนะว่า ตัวของมิยาเอะเนี่ยเธอมีเรื่องราวอะไรนะครับที่เกี่ยวข้องว่าสามีของเธอเนี่ยถูกฆาตกรรมที่นั่นเธอนะครับเล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อนนะครับสามีของเธอเนี่ยหายตัวไปจากบ้านอย่างปริศนาที่ไซตามะนะแล้วก่อนจะหายตัวไปเนี่ยสามีของเธอบอกว่าขอไปบ้านคนรู้จักก่อนเดี๋ยวกลับมาแล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลยไม่กลับมาอีกแล้วพอระยะเวลาผ่านไปสามปีนะครับจนมาถึงเดือนก่อนหน้าที่จะมานัดคุยกันวันนี้นี่แหละเมียเอะเนี่ยเธอได้ไปพบกับข่าวว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับถูกฆาตกรรมปริศนาที่ไซตามะและปรากฏว่า ดี เอ็น เอ ของผู้ชายคนนั้นหรือของศพนั้นนะครับมันก็ไปตรงกับสามีของเธอที่น่าแปลกของคดีนี้ก็คือศพของสามีเธอนะครับไม่มีมือซ้ายตำรวจเนี่ยบอกว่าถูกตัดออกไปเธอเนี่ยสงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับสามีของเธอกันแน่นะก็เลยได้ไปสืบหาเรื่องราวด้วยตัวของเธอเองนะครับแล้วก็ได้ไปพบกับบทความของอุเกสึนะครับที่มีการลงประมาณว่าเรื่องราวของศพปริศนาศพหนึ่งที่น่าจะเกี่ยวข้องกับบ้านวิกลศพที่ไม่มีมือซ้ายเหมือนกับสามีของเธอประกอบกับเรื่องครอบครัวฆาตกรที่ตัวอุเกสึเนี่ยเขียนลงไปในบทความนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของห้องลับเส้นทางลับต่างๆภายในบ้านหลังนั้นเธอเนี่ยจึงตัดสินใจที่จะส่งอีเมลมาหาตัวอูเกสึอย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะซึ่งเธอเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจว่าคดีที่อูเกสึเนี่ยเขียนลงบทความกับคดีของสามีเธอนะครับน่าจะต้องเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่ามันติดปัญหาอยู่อย่างนะก็คือสามีของเธอเนี่ยหายตัวไปเมื่อสามปีก่อนแต่บ้านวิกลที่โตเกียวนะครับถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วเท่านั้นเองเท่ากับว่าระยะเวลาเนี่ยมันขัดแย้งกันอยู่นะเธอก็เลยได้เดานะครับว่าบางทีครอบครัวนี้นะครับก่อนที่ย้ายมาอยู่ที่โตเกียวเนี่ยหมายถึงครอบครัวฆาตกรนี้นะครับน่าจะเคยอาศัยอยู่ที่ใดที่หนึ่งก็ได้แล้วก็ได้ออกก่อเหตุอาละวาดฆ่าผู้คนก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่บ้านโตเกียวหลังนี้ซึ่งเธอก็เลยไปตามหานะครับว่าบ้านของครอบครัวฆาตกรหลังนั้นเนี่ยมันเคยอยู่ที่ไหนมาก่อนซึ่งเธอเนี่ยไปตามหาแบบแปลนบ้านประกาศหาบ้านอะไรต่างๆเนี่ยจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับจนเจอซึ่งมันแปลกมากๆเลยนะที่เธอเจอเนี่ยบ้านในญี่ปุ่นที่ลงประกาศขายเนี่ยมันมีเป็นหมื่นๆแสนๆหลังเธอไปเจอได้ยังไงตรงนี้เนี่ยต้องฟังต่อเลยนะครับว่าวิธีการเจอของเธอเนี่ยก็ถือได้ว่าโอ้โหก็เก่งพอสมควรนะนี่น้องๆคูริฮาระเลยหลังที่สามีของมิยาเอะนะครับได้หายตัวไปจากบ้านเนี่ยเธอก็ได้เข้าไปเก็บกวาดห้องของสามีของเธอนะครับแล้วปรากฏว่าไปเจอเข้ากับกระเป๋าตังค์ใบยาวอยู่ในลิ้นชักของสามีเธอตรงนี้นี่แหละจึงเป็นจุดที่ทำให้เธอเนี่ยรู้ว่าสามีของเธอหายไปไหนเพราะว่าปกตินะครับกระเป๋าตังค์ของสามีเธอเนี่ยจะมีด้วยกันสองใบใบแรกก็คือใบยาวใบนี้ที่เธอเจอในใบยาวนะครับจะเก็บพวกแบงค์หมื่นเยนรวมไปถึงบัตรเครดิตนะครับซึ่งใบนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่จะเดินทางออกไปไกลๆออกไปนอกเมืองนะครับส่วนอีกใบหนึ่งจะเป็นใบเล็กนะครับใบเล็กเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันก็จะมีเศษเงินเล็กๆน้อยๆเอาไว้ใช้ตามปกติรวมไปถึงพวกบัตรโดยสารต่างๆนะซึ่งการที่สามีของเธอเนี่ยทิ้งใบยาวไว้บ้านแสดงว่าสามีของเธอเนี่ยไปไม่ไกลจากบ้านนะครับนั่นก็แปลว่าสามีของเธอเนี่ยน่าจะอยู่ในแถบไซตามะในช่วงวันที่หายตัวไปอ่าฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็แบบอืม คิดได้ยังไงใช่ไหมนี่ก็คือเก่งน้องๆคุริฮาระอย่างที่บอกไปเลยนะสันนิษฐานดูได้แบบเข้าเขามากหลังจากนั้นนะครับพอเธอเนี่ยตีสโคปบ้านแคบลงมาแล้วว่าสามีของเธอน่าจะหายตัวไปในบ้านที่อยู่ภายในไซตามะเธอจึงได้ไปตามหานะครับบ้านที่อยู่ในไซตามะโดยที่มีแบบแปลนบ้านที่อุเกสึนำมาลงในบทความเนี่ยเป็นตัวต้นเรื่องนะครับแล้วก็ไปดูว่าที่ที่น่าจะมีห้องเด็กและห้องเด็กไม่มีหน้าต่างเนี่ยบ้านหลังไหนในไซตามะมีบ้างปรากฏว่าเธอไปเจอบ้านหลังนั้นเข้าจริงๆนะครับซึ่งบ้านหลังนั้นเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านเธอเพียงแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นเองบ้านหลังนั้นเนี่ยมีรูปร่างที่มันดูแปลกดูประหลาดมากนะแบบแปลนเนี่ยดูไม่เหมือนกับบ้านหลังไหนเลยแถมยังมีห้องเด็กห้องเด็กไม่มีหน้าต่างแล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวของห้องเด็กเหมือนกับบ้านหลังที่โตเกียวไม่มีผิดซึ่งเธอเนี่ยบอกว่าเธอสงสัยชั้นล่างนะครับของบ้านหลังนี้ว่ามันมีส่วนหนึ่งนะที่เป็นส่วนที่วงไว้วงแรกเห็นไหมครับเป็นห้องปริศนาเป็นห้องว่างๆที่ไม่มีอะไรแล้วก็ส่วนที่สองวงที่สองเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่ไม่มีหน้าต่างนะครับซึ่งเธอเนี่ยคิดว่าบางทีอาจจะมีทางเชื่อมจากห้องเด็กมาโผล่ที่ห้องปริศนาในวงแรกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีการที่ส่งให้เด็กจากห้องเด็กนะครับลอดผ่านอุโมงค์ลับบางอย่างที่อาจจะอยู่ทางห้องเด็กเนี่ยแล้วก็มาโผล่ในวงแรกที่เป็นห้องปริศนาในห้องแต่งตัวนะครับหลังจากนั้นก็ให้เด็กเนี่ยเดินเดินเดินผ่านห้องแต่งตัวมาแล้วก็แอบย่องเข้าไปในห้องอาบน้ำเพื่อที่จะสังหารแขกในห้องนั้นโดยที่มิยาเอะนะครับได้บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยถูกเจ้าของเก่านะครับเอาไปปล่อยขายในช่วงมีนาคมปี สองพันสิบแปด หรือคือช่วงที่ตรงกับบ้านหลังที่โตเกียวกำลังสร้างพอดีเลยที่สำคัญนะครับบ้านหลังนี้ที่ไซตามะเนี่ยปัจจุบันนะครับถูกไฟไหม้จนเกลี้ยงหายไปหมดเลยเหลือเพียงแค่ที่ดินว่างเปล่าๆเท่านั้นเองอูเกสึนะครับจึงได้บอกกับมิยาเอะว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาแบบแปลนของบ้านหลังนี้เนี่ยไปปรึกษากับคนรู้จักซึ่งก็คือนายคุริฮาระเจ้าเก่านั่นเองนะครับโดยเธอเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะไปลองถามผู้เชี่ยวชาญให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นและบ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะมีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่าโดยเธอเนี่ยได้เอาแบบแปลนของมิยาเอะที่ได้รับมานะครับเอามาศึกษาดูแล้วก็พบว่าที่แบบแปลนเนี่ยมีการลงรายละเอียดว่าบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังที่ไซตามะเนี่ยถูกสร้างขึ้นในปี สองพันสิบหก และขายในปี สองพันสิบแปด ซึ่งมันเป็นระยะเพียงแค่ สาม ปีเท่านั้นมันถือว่าสั้นมากๆเลยนะสำหรับการสร้างบ้านขึ้นมาหลังนึงแล้วมันก็เหมือนกับบ้านหลังที่โตเกียวนะครับที่สร้างขึ้นมาแค่ปีเดียวแล้วก็ประกาศขายและครอบครัวฆาตกรนั้นก็ย้ายหนีหายไปเลยอุเกสึนะครับก็เลยได้ค้นหาข่าวของสามีมิยาเอะเพิ่มเติมนะว่าเนื้อหาของข่าวนี้มันคืออะไรกันแน่แล้วก็ได้ไปพบว่าสามีของเธอนะครับมีชื่อว่ามิยาเอะเคียวอิจิเขานะครับหายตัวไปในปี สองพันสิบหก แล้วก็ได้ถูกพบเป็นศพเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วที่ไซตามะโดยที่สภาพศพเนี่ยอยู่ครบหมดทุกอย่างเลยหายไปเพียงแค่มือซ้ายเท่านั้นเองซึ่งมันดันไปตรงกันกับคดีที่เธอเนี่ยได้เขียนลงบทความนะครับที่ศพเนี่ยถูกหั่นเป็นชิ้นก็จริงแต่มือซ้ายเนี่ยหายไปเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างบ้านสองหลังนี้นะครับระหว่างบ้านที่โตเกียวกับบ้านที่ไซตามะเนี่ยก็คือว่าบ้านหลังที่ไซตามะนะครับไม่มีโรงรถสำหรับการนำศพเนี่ยไปทิ้งเธอก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วถ้าบ้านของครอบครัวฆาตกรอยู่ที่ไซตามะอยู่ในบ้านหลังนั้นจริงเนี่ยพวกเขานำศพไปทิ้งได้ยังไงเธอนะครับไม่รอช้านำเอาเรื่องราวนี้เนี่ยรีบไปถามหาคุริฮาระในทันทีและต่อจากนี้ไปเนี่ยคุริฮาระนะครับจะได้ช่วยเข้ามานำสืบแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังที่ไซตามะกันแน่และครอบครัวฆาตกรเนี่ยได้ย้ายมาจากบ้านหลังนี้จริงหรือเปล่าเราจะต้องไปติดตามกันในตอนต่อไปเหมือนเดิมนะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ อี พี สาม ในวันนี้เพื่อนๆเนี่ยที่คิดเห็นอะไรยังไงเนี่ยก็มาร่วมพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างในช่องคอมเมนต์นี้นะครับแล้วถ้าใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญนะครับกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆดูด้วยแล้วถ้าใครเนี่ยที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยกดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่ไดมอนด์เนี่ยลงคลิป อี พี ใหม่ๆนะสำหรับวันนี้เนี่ยไดมอนด์ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าบอกได้เลยว่าเรื่องราวใน อี พี หน้าเนี่ยคุริฮาระไม่ทำให้เราผิดหวังจริงครับจะมีเรื่องราวการสันนิษฐานต่างๆนานามากมายที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยถึงกับร้องโอ้โหเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไดมอนด์ต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ